ตอนนี้ยามเขาออกไป
มาภาคอีสานมาหยังน้อเนี่ย
ได้ข่าวว่าบ้านนี้มีลูกสาวผู้งาม
ห่วยแม่
อยากเบิ่งคันแม่นงามถึงใจกะสิ ให้สินสอดหลายคันบ่ถึงใจกะสิบ่ลง
ถ้ามาเป็นลูกเขยก็ยินดีต้อนรับ แต่ว่าถ้ามาเป็นพ่อเฒ่าเนี่ยบ่เอาเลยเด้อค่ะเด้อ
ว่ามันเฒ่าที่เป็นพ่อเฒ่าจังได๋
ครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับพี่ดอย ไม่เห็นตั้งนาน หนึ่งครั้งโดยการเต้นให้สนุกสนุกเหมือนตอนที่พี่ดอยเป็นประธานสโม
ให้เต้นให้ดู
นานมากเลยนะตอนนั้นน่ะ
มากเลยนะครับ
ให้วิดพื้นจำนวนเท่านั้นนะคะ
คูณสองได้ไหม
ไม่หยุดนะนี่ไม่หยุดนะนี่น่าจะเที่ยงคืน
เท่าไหร่ครับ24คือเท่าไหร่ถ้าพี่เฟิร์นชอบใช่ไหมก็จะเป็นทะเลสีดำไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง จะกลัวหรือไม่ ประมาณนี้ทะเลสีดำ
ฉากนะครับที่เราทำ งานครับนะครับมาที่บริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้ได้เลยนะครับ
ลองดู
แล้วก็ในช่วงนี้ก็เปิดดนตรี
อุ่นแบบปกติ
เบาๆได้เลยครับ
อุ่นปกติ
แล้วตัวนี้ไปไหน
เมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วให้ท่านนั่งเก้าอี้รอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพิธีกรจะประกาศนะฮะว่าพานไหนท่านใดเป็นคนมอบให้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ขบวนขันหมาก
อง
นะครับคุณแม่จะรับมอบพานขันหมากนะครับ ซึ่งพานขันหมาก
ก็นะครับ แม่ขยับมาทางนี้อีกนิดนึง โอเค โอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
จะเป็น พาน แหวนนะครับ พาน
หนึ่งสอง โอเคครับ หนึ่งสอง โอเค
อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นคุณประกิตทัศการนะครับ
หนึ่งสอง โอเคครับ โอเคครับ มองกล้องนะ ขยับมาทางนี้อีกนิดนึง โอเค หนึ่งสอง หนึ่ง
ป้าเจ้าบ่าว สามีเป็นชายของคุณ เนาะ ของคุณวิสิต ปรากฏว่าลูกชายบ้านนี้เสียชีวิตไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ดิฉันมีศักดิ์เป็นป้านะคะดิฉัน
เป็นป้าของเจ้าบ่าวนะคะ เป็นพี่สาวของ วิสิต ภิรมย์ไกรภักดิ์ซึ่งเป็นพ่อของดอยนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าดอย ก็เป็นเด็กเชื้อสายคนลำปาง <laughs> ก็อยู่ทาง อีสานนะ ก็ถือว่า ดูราศีแล้วก็คงจะที่ทางเหนือเขาเรียกว่า ผู้เลี้ยงดอย <laughs> ครับก็ขอให้ถือเป็นวันแห่งความสำเร็จในขั้นหนึ่งก็แล้วกันขอบคุณ
<laughs> รู้สึกดีใจมากเลยค่ะวันนี้เป็นวันมงคลของลูกชายคนเล็กนะก็เหลืออีกหนึ่งคนค่ะขอบคุณค่ะ
ทีนี้ฝั่ง
อื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลา ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งของไอ้เจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้ ระหว่างน้อง ดอยกับเฟิร์น ซึ่งก็ขอบคุณ แขกทาง เจ้าบ่าวด้วยนะครับ ที่เอ็นดูแล้วก็ดูแลน้องเฟิร์นมาตลอดในระยะเวลาที่คบกันมา 12 ปี ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็รับทราบกันดีว่า น้องทั้งสองคนคบหากัน ซึ่งเราก็ดีใจที่มีวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านและ
นะคะ ก็ดีใจกับลูกๆทั้งสองคนที่เขาคบกันมานานแล้วก็ ยิ่งนับวันยิ่งรักกันมากขึ้น แล้วก็ตกลงที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน คุณแม่ก็ยินดีกับน้องด้วย แล้วก็ฝากทางคุณแม่ด้วยนะคะ ดูแลน้องๆ เดี๋ยวถ้ามีหลานก็จะมา
ก็ขออวยพรให้ทั้ง คู่บ่าวสาวนะครับ มีความสุขในกันก็ให้นับ ให้ย้อนหลังไปในอดีต
ดอยค่อนข้างจะคุ้นสนิทกับแม่เหมือนกันกับน้องเฟิร์นนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับน้องดอยเข้าสู่ครอบครัวของศรีเสมอนะคะ และก็ศาสตร์สาครด้วย ขอให้ลูกทั้งสองครองรักกันนะคะจงมีความสุขนะคะ ขอให้มีลูกหลานเต็มบ้านเนาะ เยอะๆแล้วกันเพราะคุณแม่มีลูกแค่สองคน ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็เงยหน้าขึ้นครับ ค้างไว้นะ มองสื่อมวลชนด้านหน้าครับ สบตากันปิ๊งปิ๊งหน่อยครับ ปิ๊งปิ๊งนะฮะ
โอเค
ปรบมือหน่อยครับบ่าวสาว ในช่วงนี้คุณแม่ก็อวยพรคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคุณแม่ครับ นี่คือมงคลสูงสุดของชีวิตเราแล้วนะฮะ ผมเตรียมเงินมาเป็นปึกเลยนะฮะพี่ ถ้าปูเนี่ยน่าจะ ทับแล้วก็บังหมดนะครับ ผมก็เลยถ้างั้นเราปรับเปลี่ยนเป็นวางสินสอดให้เป็นปึก ท่านยืนชันเข่าก็ได้นะครับ จะได้ เวลาที่เราไปงานมงคลสมรสถ้าเกิดมีโอกาสได้อวยพรบ่าวสาวแบบนี้นะครับ เราจะเวียนไปทางขวาให้นึกถึงตอนที่เราเวียนเทียนนะฮะมันก็จะเป็นที่ ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านต่อมาครับเรียนเชิญครับ ทางฝั่งของเจ้าสาวนะครับ
หนึ่งสอง
จ๊ะเอ๋นะครับ จะได้ยิ้มแบบธรรมชาตินะครับ ดูจากหน่วยก้านการมัดแล้วน่าจะเป็นเจ้าสาวเก็บเงินนะครับ <laughs> น่าจะเก็บทุกบาททุกสตางค์พร้อมนะครับ มัดให้แน่นเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วก็คุณดอยขอหมดนะฮะ เดินสัก509โอ้ยเสียงปรบมือให้กับคุณแม่หน่อยครับ หาบแนวนี่ระวังเฮียนะแม่หาบแนวนี่หาบเดเบิดมือเนาะแม่เนาะ แม่วันนี้เป็นพิธีกรที่คุ้มมากนะครับ ใช้ภาษาสองภาษานะปกติเป็นภาษาอังกฤษ วันนี้เป็นภาษา ปิ๊งปิ๊งหน่อยครับ ทีนี้ <laughs> ทีนี้คุณดอยครับถัดไปครับอีก3ท่านครับ ทำเหมือนกันครับ แล้วก็ให้จำไว้นะงานมงคลสมรสครั้งนี้ แหวนต่อให้เราซื้อมาใหม่ก็ตามแหละแต่ว่าเรารับจากฉันแล้วนะต่อจากนี้ไปเราทั้งสองคนจะมีกันและกันแล้วนะครับ เจ้าสาวทำท่าปิดปาก
มันคือไม่สุด
มือข้างซ้ายโอบมือข้างขวารองสักนิดนึงรองที่มือเจ้าสาวแบบนี้แล้วก็มองสื่อเจ้าสาวเอียงหน้าหาสื่อมวลชนด้านหน้านะ ปิ๊งปิ๊งแบบนี้เลยนะครับ อยากทำท่าเลยไหมครับคุณดอยฮะ
โอเค
โอเคจัดไปครับ
สองมือเลยไหม
สองมือเลยใช่ไหมเป็นภาพเดียวในชีวิตนะที่เหลือ เมื่อสักครู่นี้นะครับถือว่าเป็น5หน้าที่สามีที่ดีเลิศนะครับ1จุดให้กับภรรยาคนนี้นะครับ ต่อไปครับขยับมาหาคุณแม่แล้วก็กราบขอพรจากคุณแม่ครับ นี่คือรักที่ไร้ซึ่งเงื่อนไขเจ้าสาวร้องไห้ก็ร้องนะถ้าไม่ร้องไห้ผมไม่ได้ค่าตัวนะวันนี้ <laughs> กอดคุณแม่หน่อยครับ โอเคนะครับสนุกกับคุณจอยนะฮะก็วันนี้ก็มาในรูปแบบของคุณจอยปนๆความน่ารักนะฮะของบ่าวสาวนะครับ จะได้แบบหน้านางจะได้สวยๆตอนนั่งก็ลูบหน้านางลงนะครับ สัญญานะครับที่ทั้งสองต่างให้ไว้ในงานมงคลสมรสวันนี้นะครับวันที่3มกราคม2569ครับ เอาจับตัวแหวนขึ้นมาครับแล้วเอากล่องแหวนซ่อนไว้ด้านหลัง ครับถ้าคิดไม่ออกก็จ๊ะเอ๋ นะ ขอให้รักครั้งนี้นะครับเป็นรักที่ เบาๆครับ นะครับแล้วก็สวมให้กับคุณดอยครับคุณดอยนิ้วนางข้างซ้ายเอียงให้สื่อมวลชนเฮ็ดดีๆนะนิวนะ
เรียง
อย่างกับช่างภาพมีแต่งมา100 งานแล้วนะ โอเคนะครับแต่ว่าไม่ต้องไหว้ขอบคุณภรรยานะครับ มือหน่อยครับทุกท่านครับ เจ้าสาวมือข้างปิดปากหน่อยคือแบบเขินอายว้าวนะ ที่เหลือเนี่ยนั่งอยู่เหมือนเติมเน็ตนั่งดูคนรักกันนะครับเจ้าสาวแงนหน้ามอง นะครับใครที่อยู่ในงานวันนี้ใครที่โสดอยู่ก็เตรียมหาคู่สมรสไวๆนะฮะ แม่หลังตรงนะครับแล้วก็มองสื่อมวลชนด้านหน้าเลยครับมองท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะฮะ
ได้อยู่
โอเคที่2 3คล้องพร้อมกันเลยครับ ทีนี้คุณ ครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน พันจ่าเอกชัยเชษฐ์ศาสตร์สาครนะครับท่านจะให้เกียรติหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ด้านบนเวทีตรงนี้ครับ
เสร็จแล้วมองกล้องนะครับ
แล้วก็ให้สุภาพบุรุษเป็นคนนำหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ครับส่วนท่านก็ค่อยๆประคองท่านสุภาพบุรุษนะฮะจะได้ภาพสวยๆนะครับจะได้เห็นทุกมุมนะฮะทุกมิติของงานแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
กล้องทางนี้ครับทางนี้
ก็จะต้องต่อแถวไว้นะครับเปรียบเสมือนกับสายน้ำ
โอเค
ร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับในช่วงพิธีการอันเป็นมงคลตรงนี้ครับ
ทีนึง โอเค ไหม <laughs> ยิ้มไหม นะ มองกล้องไว้ด้วยนะ ครับผม แม่เอียงหน้ามาทางนี้นะครับ ครับ
จากนั้นนะครับต่อจากคุณป้านิพานะครับจะเป็นคุณป้านิ พรนะครับดำรงกิจครับ
ครับหนึ่งสองโอเคครับ มองกล้องมานะครับ โอเค
ล้ำด้านบนเวทีครับต่อจากคู่นี้นะครับ
มองกล้องนะครับ โอเคครับ
ป้าเพลินพุทธเพชรล้ำนะครับ รวมหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ จากนั้น
สอง โอเคครับ มองกล้องนะครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับมองกล้องนะหนึ่งสอง อีกรูปนะครับโอเคครับผม
พรหมเมตตานะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับตามด้วยนะครับพันตำรวจเอกสุรินดีนะครับที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยร่วมอวยพรบ่าวสาวนะครับ
มองกล้องนะครับ โอเคครับ มา กล้องทั้งพี่ครับทั้งพี่ ทั้งพี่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 ทั้งพี่พ่อ เออ
ครับซึ่งวันนี้โปรวาวนะครับกับป้าเพลินนะฮะได้มอบขวัญได้มอบอะไรนะได้มอบอ๋อมอบเงินสดนะครับเป็นขวัญถุงให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ่ะมองกล้องด้วย มองกล้องได้นะครับ อ่ะมา
40,000 บาทนะครับเสียงปรบมือหน่อยครับทุกท่านครับ
หนึ่งสอง โอเคครับ โอเค เติมน้ำ โอเค มองกล้องนะคร หันมองกล้องทางนี้
ซองก็ใส่จะพร้อมยายแล้วนะ
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
50,000จุกๆนะฮะ
มองกล้องนะครับ โอเค
ผู้มีเกียรติที่เพิ่ง
มองกล้องอีกรอบนึง
นะครับ แล้วก็ท่านใดที่
โอเค
เพิ่งเดินทางมาถึง
มองกล้องนะครับ โอเค มองกล้องอีกรอบนึงนะ โอเคครับ
พลาดกัน
ยกมือด้วยนะ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง
ได้ แต่ผมตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับที่อยู่ด้านหน้าเวทีตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวบ่าวสาวจะได้เปลี่ยนชุดแล้วก็เวลา 18 นาฬิกาเนี่ยจะได้ออกมาต้อนรับ
หนึ่งสอง love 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 ขอจิ้มแก้มค่ะ
สี่ข้างแก้มนะครับสี่ข้างแก้มหน่อยครับ
กดไลค์กดไลค์
กดไลค์ครับกดไลค์ครับท่าประจำนะฮะอสม
โอเคครับ โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคนะ
ผมนี้นะครับ ผมมีเส้นหน่อย นี่ โอเคพร้อมนะหนึ่งสองเจ้าสาวขอชี้ไปหาเจ้าบ่าวหน่อยครับ โอเคพร้อมหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง
เรียบร้อยจังเลย
ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวจะจำแป๊บหนึ่งครับหนึ่งสองขอ mini heart หนึ่งสอง โอเค
ก๊อฟหาคนช่วยก็ได้นะถ้ามันไม่ไหว
มันน่าจะหนักอยู่พี่ก๊อฟเดี๋ยวมัน
ขอกดไลค์หน่อยครับหนึ่งสอง Mini heart ครับ หนึ่งสอง โอเคครับ ยิ้มนะหนึ่งสอง ขอ mini heart หน่อย หนึ่งสอง
โดนัทเราเหลือไหม ถ้าเหลือก็ยัดให้มัน
หนึ่งสอง ยิ้ม โอเค โอเคครับ
เลยนะครับ ยกขึ้นสูงๆนะฮะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร ฉัน
อย่าเพิ่งเอาลงนะค้างไว้นะครับ
จะมีเพียงเธอ รักที่ห่วงใย ใจฉัน ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลาย
เสียงปรบมือต้อนรับบ่าวสาวหน่อยครับและนี่คือหนุ่มหล่อสาวสวยของค่ำคืนนี้นะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินสาขาภูเขียวครับผม สาขาภูเขียวอยู่ไหมฮะตรงนี้เสียงปรบมือให้หน่อยครับ เจ้าบ่าวนะครับคุณดอยนะครับคุณสุวนัทพิรมไกรพักสาวนัทพิรมไกรพักนะครับภูมิลำเนาครับหนุ่มภูเขียวฮะสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนภูเขียวครับปริญญาตรีครับจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นเจ้าของกิจการเงินไม้สักรีสอร์ทสถาน ทั้งสองคนนะครับจะขาดไม่ได้นั่นก็คือคุณพ่อและคุณแม่นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณพ่อธีรศักดิ์ศรีเสมอครับคุณแม่ธัญพัฒน์ศรีเสมอนะครับพร้อมด้วยคุณแม่พัดดาพิรมไกรเครื่องประดับแต่งกายอย่างงามสมวันนี้คุณพ่อคุณแม่ครับพาลูกสาวลูกชายออกงานตามนิยมโลกชื่นชมว่าครอบครัวที่รู้ใจครับเสียงปรบมือต้อนรับทั้ง4ท่านอย่างเป็นทางการครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับซึ่งเป็นคุณลุงของเจ้าบ่าวนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านดร.ดุสิตท่านจะให้เกียรติคล้องมาลัยแสดงความยินดีกับบ่าวสาวพร้อมกับกล่าวอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้านบนเวทีตรงนี้ครับ เก็บทุกมุม เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราอยู่ในงานนะครับ ถ้าเกิดมีกล้องแพนไปที่คุณผู้ชมที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะ
วันนี้ สุขมาตลอดตั้งแต่วันเขาดาวน์ แล้ววันขึ้นปีใหม่ที่1ที่2เมื่อคืนนี้ก็สุข วันนี้ยิ่งสุขยิ่งขึ้นนะครับ สุขมากจริงๆ ครับก็รู้สึกยินดีนะฮะเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ กับหลานสาวน้องเฟิร์นนะครับ จริงๆแล้วสองคนนี้ หลานชายเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เกิดมาร้องอูแวแวผมก็เห็นแล้ว นะครับ หลังจากนั้นจบ ชั้นมัธยมจากครูเขาไปแอบรู้จักกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ จากสารคาม รถเก๋งเก่าๆพ่อซื้อให้ พ่อก็คือคุณอลามหรือว่าวิสิทธิ์พิรมไปพัก สถานที่แห่งนี้สร้างสรรค์กับภรรยาสุดที่รักคือคุณ พัดดา นะครับ หลังจากนั้นผมก็เอาหลานชายคนนี้ไปอยู่ด้วยที่สวนน้ำบัวแหวน ปัจจุบันเนี้ย สร้างสวนน้ำเสร็จ สร้างค่ายลูกเสือเสร็จ ขออนุญาตคุณลุงบอกว่า ขอ มาทำให้พ่อให้แม่ตรงนี้ต่อได้ไหมลุง ส่วนห่างๆผมจะอยู่ ช่วยลุงตลอดนะครับ ฉะนั้นเนี่ย หลานสาวมาอยู่ที่นี่นะครับ ผมเห็นเด็กคนหนึ่งตัวเล็กๆมาเสียงนิ่มๆ คือเป็นพนักงานธนาคาร กสิกรไทยนะครับ ก็อยากเป็นเหมือนป้าก็เริ่มต้นอาชีพแบบป้าสิ ก็เลยมีโอกาสที่จะ เข้าไปอยู่ในครับดีใจอย่างมากเลยสองคนนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นผมมั่นใจ ผมบอกว่านะครับหลายๆคนอยากให้ลูกให้หลานรับราชการ โดยจะเอาแบบไหน เอาแบบราชการไปได้ครับ ปริญญาเราจบเราสอบได้ นะครับ แต่ถ้าเอาแบบลุงต้องสู้นะเขาเลือกเอาแบบลุง สู้ สู้นะครับ วันหนึ่ง บอกว่าลุงอยากได้ทุนสักหน่อยหนึ่งผมจะไปหาขายอะไรทุกอย่างตามตลาดนัดวันนี้เชื่อไหมครับ หลานชายผมคนนี้ อาทิตย์หนึ่งนัดเดียว นัดละหมื่นนะครับ สู้ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท นี้ได้นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ บอกว่าไปจัดโรงแรมใหญ่ๆไหมลูก ไม่เอาจัดที่สวนน้ำไหม100 ไร่ไม่เอา อยากจัดให้พ่อเห็น พ่อทำอยู่ที่นี่ ก็เลยที่มาต่อทั้งหมดเอง ขนมเค้กทำเอง ทุกอย่างทำเอง นี่แหละครับคนที่จะเจริญก้าวหน้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้นะครับ หลานทั้งสองคนนะครับ มีความสุข นายวิสิทธิ์ ภิรมย์ไกรภักดิ์นะครับ หรืออลามที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากจะทำเหมือนลุงสิทธิ์ อยากจะทำเหมือนลุงสิทธิ์ นี่ลูกชายมาทำเหมือนแล้ว เราจะสู้ต่อไปด้วยกัน อย่าทิ้งลุงนะลูก ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านดร.ดุสิต จันหลำนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านบันทึกภาพกับบ่าวสาวด้านบนเวทีตรงนี้ อย่างแท้จริงนะครับถือว่าเป็นสมบัติของพี่น้องชัยภูมิด้วยนะฮะท่านคือนักสร้างนะครับทั้ง
โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
ครับยกมือขึ้นนะฮะ เอียงไปทางซ้ายนิดนึงครับเอียงไปทางซ้ายหน่อยฮะซ้ายของคุณนะ1 2 3โยนฮะ1 2 3โยนครับผม โยนได้เลย1 2 3ครับ มาครับเรียนเชิญผู้โชคดีครับ สาวๆเสื้อสีน้ำตาลไม่มีใครได้เลยเหรอฮะ ขออนุญาตเรียนเชิญหนุ่มหล่อนะครับนี่คือเวที แห่งความฝันนะ หนุ่มหล่อของเราครับให้ผมทำความ
ชื่อเล่นชื่อน้องฟุกครับเป็นน้องของเจ้าสาวครับ
ครับเผื่อมีสาวๆในฮอลล์ไม่ใช่ในฮอลล์ในสถานที่ตรงนี้นะครับสนใจนะแบบสถานะหัวใจเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ โสดครับตอนนี้
เอ้ยสถานะหัวใจโสดนะจ๊ะสาวๆนะครับอย่าลืมไปขอ contact กันหลังไมค์นะฮะ เอาละไหนๆก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับรู้ใช่ไหม ว่าจะได้รับ500 บาทแต่ก่อนที่จะได้รับ500 บาทเนี่ยจะต้องอวยพรพี่สาวนะ
ครับก็ขอให้ พี่เฟิร์นกับพี่ดอยมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะครับขอบคุณครับส่วน500 บาทก็เป็น
หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงดินแดนที่ใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง